กองประชุมปเปิดน้ำไส้ทางรถไฟหลาวจิงในตอนเช้าวันที่13พฤศจิกาปี2021ที่ห้องประชุมแคมโครงการสถานีรถไฟนะครหลวงเวียงจันทร์ได้จัดกองประชุมพิธีเปิดน้ำไส้โครงการทางรถไฟย่างเป็นทางการจุดประสงของกองประชุมแมนเพื่อกะเกียมพิธีเปิดน้ำไส้โครงการ ทางรถไฟเหล่าจีนย่งเป็นทางการและจะเปิดนำไซในวันที่3าธันวาคมพศ2561ที่จะมาถึงนี้ซึ่งมีการกระเกียมการถ่ายทอดสดและกิจกรรมทางศาสนาพร้อมกันนั้นก็มีมาตรการป้องกันโควิด -19 และเวียกอื่นอืนอีกรถไฟโดยสารที่จะแล่น เป็นรถโดยสารซึ่งประกอบม,มีรถไฟขบวนลานซางและขบวนแทงลาวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติลาว